มันก็อยู่ตรงนี้มาตลอด
ใช่ มันก็อยู่มาตรงนี้ขนลุกตามเลยอ่ะ บ้านเราอะโชคดีจากถนนเนี้ยเราอยู่สูงสุด
ค่ะ
เขาก็จะมารบกับบ้านนี้ พอปรากฏว่าพอเขา surrender เสร็จ
ค่ะ
เขาเอาของกลับไปไม่ได้กระสุนน่ะทิ้งไว้ฝังไว้หมดเลย
อันนี้เป็นกระสุนของ British นะคะ ก็คือเป็นกระสุนของชาวอังกฤษนะ
ฮะ
ที่เหมือนตอนนั้นน่ะเขาบอกว่าเขาจะยอมแพ้แล้วแหละ อันนี้พูดไปถึงสงครามโลกครั้งที่
ใช่
2 เลยนะ แต่ว่าเขาไม่อยากจะเอากระสุนกลับบ้าน
ค่ะ
แล้วเขาก็ไม่อยากให้คนญี่ปุ่นน่ะเอากระสุนเขาไปใช้ด้วย
เอาไป
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยตัดสินใจที่จะฝัง
ใช่ ฝัง
มันก็อยู่ตรงนี้มาตลอด
ใช่ มันก็อยู่มาตรงนี้ขนลุกตามเลยอ่ะทำเสียงแบบ
เออมันก็อยู่ตรงนี้มาตลอด
มีแบบ
จนเมื่อ 10 ปีที่แล้วจะแบบโบราณคดีประมาณนั้น
เขาเรียกอะไร เออ เขาชื่อจอห์นคูเปอร์เป็น director ของ Changi Museum
นี่ไง
เขาก็ไปค้น map แบบเหมือนพงศาวดารอะไรสักสิ่งมา แล้วเขาก็ติดต่อมาที่ป้าป๊าว่าเนี่ยคุณท่านถนนเนี้ยมี
อือหือ
last battle แล้วฝังแบบพวก
อืม
อย่างเงี้ยไว้เยอะอะไรเงี้ยเขาก็ไปเดินหากัน
อือหือ ค่ะ
สุดท้ายมาเจอตรงนี้
เอาไอ้นี่นะ metal detector ก็คือเครื่อง
เออใช่ตัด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 
ตัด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 ไป
เออ
เสร็จปุ๊บในที่สุด
มาเจอ
เดินรอบหนึ่งนะไม่เจอหลายรอบแล้ว มาหยุดกินน้ำตรงนี้ปุ๊บ
ใช่เหนื่อย ใช่
ดังปิ๊บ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 ขึ้นมาคือทั้งหมดตรงนี้นะคะ
เออ